Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง The Story S วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือ หมวดจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง เรื่อง ทุกเรื่องสำเร็จได้ ถ้าตัดสินใจใน 5 วิ หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการตัดสินใจ มักจะผสมไปทั้งการตัดสินใจในเชิงบวกและเชิงลบ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้หรืออยากเสี่ยงสิ่งไหน รายละเอียดของหนังสือเล่มนี้จะบอกวิธีการสร้างสถานการณ์ที่ช่วยให้ตัดสินใจง่ายขึ้น โดยทำให้เราเลือกตัดสินใจในเชิงบวกนั่นเอง คลิปนี้เราจะเล่าเนื้อหาของหนังสือแบ่งเป็น 4 part part ที่ 1 มีเนื้อหาเกี่ยวกับความสามารถในการตัดสินใจเชิงบวก part ที่ 2 เกี่ยวกับหลักพื้นฐานในการตัดสินใจ part ที่ 3 เกี่ยวกับ checklist ตามสถานการณ์ต่างๆ part สุดท้ายเกี่ยวกับการยกระดับการตัดสินใจของทีม part แรก ความสามารถในการตัดสินใจเชิงบวก จะมีเนื้อแท้ของการตัดสินใจที่ดี กล่าวคือ การตัดสินใจนั้นแบ่งออกเป็น 2 แบบ แบบแรกนั้นก็คือการตัดสินใจเชิงบวก การตัดสินใจเชิงบวกนั้นทำเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการ ข้อ 2 แบบที่ 2 ก็คือการตัดสินใจเชิงลบ ทำเพื่อหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เราไม่ต้องการ แล้วอย่างนี้เราจะให้ความสำคัญกับการตัดสินใจในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบดี เราควรเลือกแบบไหนกัน ในหนังสือค่ะ ได้สรุปมาว่าเราควรให้ความสำคัญกับการตัดสินใจในเชิงบวก เพราะว่าการให้ความสำคัญในการตัดสินใจเชิงบวกหมายถึงเราเลือกที่จะหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เราไม่ชอบ หากเรามัวแต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราชอบ จะทำให้เราสามารถเข้าใกล้ในสิ่งที่เราต้องการได้เร็วขึ้น ถัดไปเป็นข้อที่ 2 ของ part 1 เรื่องรูปแบบการตัดสินใจ ควรแก้นิสัยจุดไหนของตัวเอง จากวิธีการตัดสินใจมักมองเห็นนิสัยที่ต่างกันไปของแต่ละคน ขอยกตัวอย่างกรณีที่พบเห็นได้บ่อยครั้ง ก็คือคนที่ชอบซื้อของโดยไม่ยั้งคิด มักจะเป็นคนประเภทนี้ ทำไมต้องรีบตัดสินใจกัน มีเหตุผลอยู่ 3 ข้อ ข้อแรก คนกลุ่มนี้มักไม่ตรวจสอบข้อมูลสินค้าให้แน่ชัดก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อ 2 คนกลุ่มนี้มักจะหาเหตุผลเช่น ฟ้าลิขิต สัญชาตญาณ ในการซื้อสินค้า และข้อสุดท้าย คนกลุ่มนี้ชอบจะหลีกเลี่ยงในการตัดสินใจโดยบอกว่าไม่อยากใช้เวลายื้อเวลา จึงตัดสินใจไปว่าพอแล้วไม่ต้องคิดต่อแล้วซื้อเลย หากมองในมุมกลับกัน คนเหล่านี้ ถ้ามีกระบวนการคิดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิด เช่น การหาข้อพิสูจน์ หรือการทบทวนซ้ำ จะยิ่งพัฒนาคุณภาพในการตัดสินใจให้สูงขึ้น จนน่าตกใจ ตอนนี้ผู้ฟังจำนวนไม่น้อย ที่กำลังคิดว่าตัวเองใกล้เคียงกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใน 3 รูปแบบนี้ หากคุณมีเป้าหมายความตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรไป เมื่อคุณทราบจุดอ่อนของตัวเอง ก็ทราบเช่นกันว่าต้องปรับปรุงจุดไหนเพื่อแก้อะไร จึงจะตัดสินใจได้ดีกว่าเดิม ข้อ 3 ของ part 1 ทฤษฎี First Chase การใช้เวลานานขึ้นไม่ได้ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้นเสมอไป ข้อ 3 ของ part 1 ทฤษฎี First Chase การใช้เวลานานขึ้นไม่ได้ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้นเสมอไป หากเป็นการตัดสินใจเรื่องงานแล้ว การไม่อยากผิดพลาด จึงเลื่อนการตัดสินใจออกไปเรื่อยๆ ไม่ยอมตัดสินใจ จนกระทั่งเวลาจวนเจียน ทำให้ท้ายที่สุดกลายเป็นว่าต้องรีบตัดสินใจนาทีสุดท้าย จนทำให้เกิดข้อผิด ในหนังสืออ้างถึงทฤษฎีของ First Chase มีรายงานว่าไม่ว่าจะเป็นเกมหมากรุกที่ต้องเดินหมากภายใน 5 วินาที หรือเกมหมากรุกที่สามารถใช้เวลาได้ถึง 30 นาทีนั้น ที่จริงแล้วคนเล่นมักจะเลือกเดินเกมหมากรุกด้วยวิธีเดียวกันมากถึง กล่าวคือ เมื่อสั่งสมประสบการณ์มามากแล้ว สามารถใช้เวลาเพียง 5 วิในการคิดคำตอบเดียวกันกับ 30 นาทีได้นั่นเอง กล่าวอีกแบบก็คือ ถึงจะใช้เวลานานขึ้น สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ต่างจากการตัดสินใจฉับพลัน หมายความว่า แม้จะเลื่อนการตัดสินใจออกไป สุดท้ายก็มักจะลงมือทำด้วยวิธีที่ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ หากเป็นเช่นนั้น สู้ไม่พอกพูนงานที่ต้องตัดสินใจ แล้วเราใช้เวลาตัดสินใจรวดเร็วดีกว่า หากเราลงมือตัดสินใจไปเรื่อยๆ จะทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น และไม่ตัดสินใจผิดพลาดได้จริง กล่าวคือ การตัดสินใจเชิงบวกก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้เช่นกัน ถัดไปเป็นข้อ 4 ของ part 1 มุมมองของลูกค้า เมื่อมองในมุมของผู้อื่น จะสามารถเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายได้ วิธีการมองจากภายนอกเข้าหาตัวเอง จะสามารถทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างมีสติว่า อะไรดีหรืออะไรไม่ดี เช่น เมื่อสำนักงานอยู่ในสภาพข้าวของกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ คนในสำนักงานเขาอาจจะให้เหตุผลว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประชุมแล้ว ของเดี๋ยวก็ต้องใช้พรุ่งนี้ ก็ยังไม่ได้เก็บ มองว่าปัจจุบันไม่ได้รกอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นเราเป็นคนภายนอกที่เพิ่งเดินเข้ามา เราก็คงมองว่า โอ้ มันรกมากเลยนะเนี่ย ที่ออฟฟิศเนี้ย อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกัน ที่เราบอกว่าให้มองจากภายนอก เข้าหาตัวเองนั่นหมายความว่าให้เรามองในมุมเขา ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะคิดเหมือนที่คนในออฟฟิศคิดเมื่อสักครู่ก็ได้ เมื่อเรามองเช่นนี้เป็นแล้ว ก็อาจจะทำให้เราเริ่มเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้นได้ ข้อ 5 ของ part แรก สมมุติฐาน ลองตั้งข้อสงสัยกับเรื่องที่ทำไม่ได้ ในหนังสือกล่าวว่า มีนักรบท่านหนึ่งสามารถพลิกสถานการณ์จากกำลังแพ้ไปสู่ชัยชนะได้สำเร็จ เรื่องราวมีอยู่ว่าในการต่อสู้ดังกล่าว พื้นที่ด้านหลังของศัตรูเป็นหน้าผาสูงที่ไม่สามารถขี่ม้าลงไปได้ เมื่อสอบถามชาวประมงในพื้นที่ได้ความว่า เคยเห็นแต่กวางลงไป แต่ไม่เคยเห็นคนกับม้าลงไปได้หรอก ตรงกันข้าม นักรบท่านนั้นตั้งสมมุติฐานขึ้นมาว่า หากกวางลงไปได้ ม้ากับคนก็ต้องลงไปได้สิ จึงทดสอบโดยการต้อนม้าให้ไต่หน้าผาลงไป ปรากฏว่ามีม้าขาหักก็จริง แต่บางตัวก็สามารถลงไปถึงด้านล่างได้โดยไม่เป็นอะไร เมื่อเห็นดังนั้น นักรบจึงไต่หน้าผาไปพร้อมกับม้า แล้วจู่โจมศัตรู ทำให้ศัตรูที่ถูกจู่โจมจากทิศทางที่ไม่คาดคิดว่า นักรบจะผ่านมาได้ และทำให้เขาพ่ายแพ้ราบคาบ ความคิดที่ยอดเยี่ยมของนักรบผู้นี้คือ มุมมองกับว่าสามารถลงไปได้หรือไม่ แล้วผาที่ใครๆก็มองว่าไม่สามารถลงไปได้ เขาจึงหาข้อพิสูจน์โดยตั้งสมมติฐานและลองให้ม้าไต่ลงไปเพื่อยืนยันความคิดของตน สมมติฐานที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เกิดมาจากการตั้งข้อสงสัยทั่วๆไป และสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่เป็นเรื่องง่ายๆได้อย่างมั่นใจได้จากการหาข้อพิสูจน์ที่เพียงพอ ข้อ 6 ของพาร์ท 1 การตัดสินใจในฐานะหัวหน้า คัดแยกออกเป็น 7 กล่อง คนส่วนใหญ่ที่รู้สึกสับสน หรือตัดสินใจผิดพลาด เมื่อถูกลูกน้องร้องขอให้ตัดสินใจอย่างเร่งด่วน มักมีเหตุผลมาจากการมีจำนวนกล่องที่น้อยเกินไป ดังนั้นคนในระดับหัวหน้าควรรู้จักหลักการของกล่องทั้ง 7 เอาไว้เพื่อใช้ในการตัดสินใจจริงๆ กล่องแรกคือตอบรับ กล่องที่ 2 คือปฏิเสธ การตัดสินใจอะไรสักอย่าง ก็คือการตัดสินใจจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ เป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดและชัดเจน กล่องที่ 3 อยู่ในระหว่างการพิจารณา กล่องนี้ไว้ใช้สำหรับการเลือกตัดสินใจภายหลัง เพื่อที่จะได้ไตร่ตรองคำตอบอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจ กล่องที่ 4 ขยายเวลา ขยายเวลาเพื่อเลื่อนกำหนดการออกไป จะได้วิเคราะห์แง่มุมต่างๆ ก่อนทำการตัดสินใจ กล่องที่ 5 อนุมัติพร้อมเงื่อนไข คือพิจารณายอมรับ หากสามารถทำตามเงื่อนไขได้ โดยอนุมัติได้ถ้าหากใช้จ่ายไม่เกินกี่บาท เพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันเลยเถิดไปกว่านี้ กล่องที่ 6 มอบหมายให้ผู้อื่นตัดสินใจแทน การมอบหมายให้ผู้อื่นตัดสินใจแทนนั้น หมายความว่าเรามอบหมายไปให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางตัดสินใจจริงๆ ไม่ได้เป็นการโยนงานให้ผู้อื่น และเราก็ต้องดูแลติดตามผลนั้นด้วย กล่องสุดท้าย เพิกเฉย คือการเลือกไม่ตัดสินใจ ในกรณีนี้อาจจะเป็นเคสที่เราเคยแนะนำไปแล้ว เราอยากจะดูว่าลูกน้องเรามีไอเดียในการตัดสินใจหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยตัวเองได้หรือไม่ เมื่อหัวหน้าต้องตัดสินใจให้นึกถึงภาพทั้ง 7 กล่องในหัว แล้วเลือกว่าจะใช้กล่องไหนตามสถานการณ์ไหน เพื่อช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องชัดเจน และรวดเร็วยิ่งขึ้น ข้อ 7 ของ part 1 ความหมายของ Exclusive ตระหนักเรื่องการนำไปปฏิบัติ ในการทำงาน บางครั้งก็ต้องตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องลำบากใจ เช่น ต้องตัดสินใจว่าต้องตัดอะไรทิ้ง ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องทิ้งสิ่งสำคัญของตัวเอง และพวกพ้อง สมมุติว่ามีคนอยู่ 6 คนนั่งอยู่บนเรือที่สามารถบรรทุกคนได้เพียง 5 คนเท่านั้น ตอนนั้นน้ำก็เริ่มไหลเข้าเรือ ทุกคนก็คิดว่าโอเคช่วยกันวิทน้ำออกจากเรือ จะต้องไม่มีใครสักคนออกจากเรือไป เพราะว่าทุกคนนั้นสำคัญหมด แต่คุณจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่ามันจะรอดในเมื่อเรือมันบรรทุกได้แค่ 5 คน ในที่สุดเรือก็ต้องจมลงไปอยู่ใต้น้ำ ดังนั้น เราอาจจะต้องเลือกว่าจะใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกตัดสินใจเอา 1 คนออกจากเรือ ไม่ว่าจะเป็นเลือกคนอ่อนแอหรือเลือกคนที่มีประโยชน์สูงสุด ไม่มีคำตอบที่เป็นคำตอบตายตัว แต่แน่นอนว่าคำตอบที่ผิดก็คือให้ทุกคนนั่งเรือไป เพราะว่าสุดท้ายเรือก็จะจมนั่นเอง ในสถานการณ์อย่างเงี้ย เป็นสถานการณ์ที่ลำบากใจมาก ดาร์กมากๆ เพราะว่าการที่จะไปรอดในความเป็นจริงของหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าจำเป็นต้องทิ้งอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตข้างหน้า เมื่อกล้าตัดสินใจทิ้งบางอย่างเพื่ออนาคตได้ อนาคตที่หวังไว้ก็อาจจะมาได้ภายในไม่ช้า เอาละค่ะ จบแล้วนะคะในส่วนของ part 1มีทั้งหมด 7 ข้อ โห ข้อ 7 นี่ค่อนข้างจะ dark เลยทีเดียว ก็จะเป็นแค่เนื้อหาบางส่วนนะคะ อะไรที่เราสามารถประยุกต์ใช้ได้แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่มัน dark เกินไปหรือว่าเรายังไม่ชอบเราก็ฟังไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อวันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์กับเรา ส่วน part 2ถึง part 4เดี๋ยวเราจะมาเล่าเพิ่มเติมในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่อง The Story S ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ